วันนี้ผมพามาแกะกล่องตัวแอร์เคลื่อนที่นะยี่ห้อ ที ไอ แอล ตัวนี้ครับ เจ็ดพัน BTU ผมได้มาราคาในประมาณ สี่พัน ต้นๆนะ เป็นแอร์เคลื่อนที่ เจ็ดพัน BTU เดี๋ยวมาแกะดูครับว่าอุปกรณ์ด้านใน ตัวกล่องนะเขามีอะไรมาให้บ้างพอดีของเพิ่งมาถึงนะครับหน้าตาเป็นแบบนี้นะ นี่ครับแกะตัวเครื่องออกมาแล้วหน้าตาจะประมาณนี้ ฟังก์ชันการใช้งานก็ด้านบนนี้นะครบเลยครับผม ตัวเครื่องก็เล็กกระทัดรัดนะครับไม่ไม่หนักมากนะน้ำหนักประมาณสิบห้าโล ผมมาดูด้านหลังครับผม นี่ฮะด้านหลังเขาแจ้งว่ากินไฟ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับตัวนี้จะเป็นท่อต่อลมร้อนนะตัวนี้อุปกรณ์มีตัวนี้ให้นะครับผม มีท่อยืดตัวนี้ให้นะยืดได้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนนะครับผม มีแผ่นเหน็บบานเกล็ดให้ มีคู่มือการใช้งานนะผมรีโมทใบรับประกันนะครับผม การคำนวณคร่าวๆนะพี่ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ วัตต์นะการกินไฟก็ประมาณชั่วโมงละสี่บาทนะครับผม ถ้าเพื่อนๆพี่ๆคนไหนสนใจนะ เดี๋ยวผมปักตะกร้า ไว้ให้นะครับด้านล่างซ้ายมือเผื่อสนใจนะครับผมไปกดสั่งกันได้นะครับ